ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับผม
เยี่ยม
อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้เป็นอาหารที่น่าทำจริง ๆเลย
อ่ะ
และมาจากภัตตาคารจีนซึ่งมีชื่อเสียงมาก
ครับ
ครับ
นั่นคือหลิวเชียงฟง
ผม โอ้โห
ภัตตาคารหลิวเชียงฟง
สาขา หลิวเชียงฟงสักพรอมินาดสาขานี้อยู่ที่พรอมินาด
ฮะเชียงฟงมาจากไหนครับ ป้อมมินาด ครับผม
อยากจะบอกจริงๆเลยว่าเมนูที่จะสอนกันนี้เขาเรียกกันว่ากู่โจ้ก
โหฮะ
กู กู่โจ้ก
กูโจ
กูโจ๊ก
กู่โจ้ก
ฮะ
เรียกว่าเป็นซุปปูก้อนแล้วก็มีไข่ข้นเป็นแบบยูนาน แต่ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนั้นต้องให้เชฟเข้ามาบอกเอง
อ๋อ
อุ้ยแปลกมากนะ
ท่านผู้ชมน่าทำจริงๆเพราะทำแล้วท่านกินกัน
ฮะ
ระเบิดระเบ้อ ตอนเช้าเนี่ยกินกันสบายเลย
แม่เดี๋ยวนะทำไมไปจีนแล้วมันออกมาเนยอีกแล้ว
นั่นน่ะสิก็ตอนแรกไปเสร็จแล้วพอมายูนานเสร็จแล้วก็ข้ากันเลยข้ามมาทางกาญจนบุรี
โอเค
ขอเชิญท่านผู้ชมว่าคุณทวีสินพรวิจิตรจากภัตตาคารหลิวเชียงฟง
สวัสดีครับเจครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณครับ
เชฟนี่ไม่ธรรมดาด้วยนะครับถ้าไม่ไปเชิญแกไม่มานะครับแกยืนโค้งอยู่ตรงนั้นแล้วแกยืนนิ่งอยู่เลยนะครับ
ทำไมครับ ฮะ
ขออนุญาตขออนุญาตเชฟชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตุ๋ยครับ
ตุ๋ย
เชฟตุ๋ย
ใช่ครับนี่แหละที่ก็ตามหาตัวกันล่ะ
คนไทย คนไทยคนไทยหรือคนยูนนานฮะ
อ่ะ
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง
คนไทยครับ
คนไทย
ข้ามอย่าเพิ่งข้ามตามหาตัว
ไอ้นี่ละไอ้ตุ๋ย
อ๋อไม่ใช่
เขาตามหาตัวกันอยู่
ไม่ใช่ยังไงนะ
โอเค
เพื่อนเขาเรียกกันจริง
ครับ
อันนี้คนไทยคนไทย
เชฟเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ครับผม
เชฟครับภัตตาคาร หลิวเชียงฟงอยู่ตรงไหน
หลิวเชียงฟง
อยู่พมนาดครับเอ่อตรงแฟชั่นไอแลนด์นะครับ
อืม
ติด
อ๋อ
อ่า
พรหมนาถคือ
ลำ ลำอินดา
ใกล้ๆบ้านหนู
อืม
ครับผม
เดอะพรอมนาด Ramintra
นะครับผม ฮะ
ก็คือตัว
อยู่ชั้นสองเลย
ชั้นสอง
ติดแฟชั่นไอแลนด์
ติดกัน
อืม
ฮะ
ก่อนถึงก่อนถึง
คือคืออย่าไปพูดถึงเดี๋ยวมันจะงง
อ๋อโอเค
เอาแค่ว่าติดแฟชั่นไอแลนด์ก็คือ THE PromenadeRamintra แต่ว่าอยู่ชั้นสอง
ใช่ครับพรหมนาถ ถูกต้อง
อืม
ทางเข้าศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ต้องพูดอย่างนี้ถูกไหมเจ๊
ครับผม มีมันมีสองสาขาครับ
โอ้เหรอเหรอฮะยังไงต่อยังไงต่อฮะ
อ๋อและอีกสาขาอยู่ไหน
สาขาหนึ่งอยู่ที่รังสิตนะครับ
อืม
ที่เอ่อ
อ้าว
ไอ
เออเจ๊ก็จำไม่ได้แล้วอยู่ที่รังสิตแล้วล่ะ
เราไปเราไปเราไปอันนี้เราไปอันนี้ดีกว่าเราไปอันนี้ดีกว่า
ฮะ เราไปอันนี้แล้วกัน
ครับผม
พรหมนาถ
เราไปอันนี้เชฟครับไอ้นี่เขาเรียกว่ากู่โจ้กถูกไหม
ครับผม
เราจะมาดูกันเลยท่านผู้ชมว่ากู่โจ้กมันทำยังไงและทำไมผมบอกว่าท่านผู้ชมน่าทำและจะอร่อยกันทั้งบ้านตอนเช้าเลยไปชมกันเลยครับนี่คือภัตตาคารหลิวเชียงฟงสาขาเดอะพรอมินาด้นะนี่สวยจริงฮะของเขาเท่หรูเลยและครบถ้วนเลยทุกอย่างเรามาดูกันวิธีการทำเริ่มจากยังไง
โอ ใช้ได้นะฮะ
เอาละฮะเปิดไฟปุ๊บแล้วทำไงเชฟ
อ่ะดูดู
ต้มน้ำซุปครับ
ครับเราจะทำน้ำซุปไก่นั่นเองเอาไก่แก่
อ่าไก่แก่ ครับผม
ใส่ไปอย่างนี้เลยนะเชฟนะสับสับแล้วใส่ไปทั้งตัวอย่างนี้เนี่ยนะ
ครับผม ครับผม
แล้วตามด้วย
รากผักชี
รากผักชี
อ่า
แล้วก็เกากี้
เกากี้
อ่าเกากี้รากผักชีนี่ท่านผู้ชม
และก็เกลือ
ใส่เกลือ นี่ครับ
และ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว เวลาท่านผู้ชมเกิดอยากจะทำน้ำซุปนะท่านผู้ชมทำแบบนี้นะ และเคี่ยวอย่างน้อยกี่ชั่วโมงเชฟ
โอ้โห
แปดชั่วโมงถึงสิบสองชั่วโมงครับ
แปดถึงสิบสองชั่วโมงครับ แล้วได้น้ำซุปมาเรียบร้อยแล้วเอาน้ำซุปเนี่ยที่เคี่ยวแปดถึงสิบสองชั่วโมงเอามาใช้
ครับผม
ใส่น้ำซุปลงไปในกระทะตามด้วยแฮมยูนาน
ครับ
หั่น สวยๆ ตามด้วย
อ่าแครอท
แครอทหั่นสวยๆ เป็นลูกเต๋าเล็กๆ อย่างนี้ นะฮะใช่ไหมเชฟ
ครับผม
และนี่อะไร
แล้วก็ไก่บด
อกไก่บดท่านผู้ชม อกไก่บดนี่ครับ ค่อยๆเคี่ยวเข้ากัน เปิดไฟสบายๆนะฮะแล้วก็ทำแป้งมันฮ่องกงข้างนอก
ครับ
ใส่ละลายลงไป
ครับ
ค่อยๆละเลียดละเลี่ยมันนะ อันนี้คือเคล็ดลับสุดๆ ใส่อะไรเชฟ
ไข่ขาวครับ
ไข่ขาวอย่างเดียวท่านผู้ชม ใส่แต่ไข่ขาวแล้วหยอดอย่างเขานะ แล้วรีบคนซะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งตัว
ครับ
เสร็จเรียบร้อย เอามาใส่ชาม
เอ้า
แล้วตามด้วย
เนื้อปูก้อน
เนื้อปูก้อน เป็นอันเสร็จสิ้น ไอ้ยา
ครับผม
กู่โจ้กครับ
อันนี้มาจาก ยูนานจริงๆ
มันยังไงอ่ะ
ครับอยู่นานจริงๆครับ
ของตำรายูนานเราจะไม่ค่อยรู้
คุณดูดิมันเท่ไหม
แต่เท่ฮะแปลกดีด้วย
เออ
แล้วมันมันมันจะกินได้เหรอครับเชฟ
ทำไม
เออ
มันอยู่นานแล้วอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่อยู่นานนี่อยู่นานแล้ว คุณผมถามคุณคำคุณเห็นเขาใส่ข้าวไปตอนไหนมั้ย
ไม่ไม่เห็น
เออ
ไม่มี
ไม่ใส่
มีเห็นไหมมีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มีไหม
ไม่
ข้าวครับ
ไม่มีข้าว
ไม่มีข้าว
อ้าว
ใส่ไอ้นี่อ่าบด
เป็นโจ๊กที่ใช่
อืม
มันเป็นโจ๊กที่น่าทำมาก มันไม่มีข้าวแต่มันมีอะไรรู้ไหมที่มันเป็นเนื้อขึ้นมาสัมผัสขนาดนั้นได้เป็นอะไรรู้ป่ะ
ครับ
ไก่ไง
อกไก่บด
อกไก่บดที่ใส่ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เนี่ยเหรอ
ครับผม
นี่อกไก่บดมันคือแทนข้าวท่านผู้ชม มันน่าดูตรงนี้ที่ผมบอกว่าเราไม่เคยเห็น เรากินโจ๊กเราก็ต้องมีข้าวยังไงก็ต้องมีข้าว
เออเออใช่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 
ใช่ไหมเชฟ
ครับผม
แต่ที่ยูนานเขารวยกันจัดหรือไงเชฟเขาไม่ใส่ข้าวอ่ะ
อันนี้เขาสำหรับเอ่อคนป่วยคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋
อ๋อ
ทานได้นะครับ
อ
พักฟื้นร่างกายได้
อ๋อ
บำรุงครับ
ดีเงี้ยเออบำรุง
บำรุงบำรุงร่างกาย
ครับผม
ผมบอกจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ออกกำลังกายนะ
ครับ
ใช่
โอ้โห อันนี้ใช่เลย
จะได้มัส
เหมาะ
ท่านดูทีตรงไหนที่มันไม่ใช่บ้างอ่ะ มันใช่หมดเลยอกไก่อย่างเงี้ย
เอ่อจะได้กล้าอกกล้าม
ไก่ก็ใช่เป็น
โปรตีน
เออ
โปรตีนเลยอ่ะ
เออ แล้วก็ไม่มีไขมันอีกต่างหาก
อ่า
แล้วเนี่ยพวกนี้
เนื้อ
เออ
สมุนไพรอย่างนั้นเลย
ปู
เออ
อืม
แล้วน้ำสต๊อกไก่อีกใช่ไหม
โอ้ใช้ได้
เชฟ ไก่เชฟนี่ทำไมมันดูหน้าตามเป็นงั้นนะตัวมันใหญ่งั้นนะเชฟ
ตัวใหญ่จังฮะ ไปขโมยมาจากไหนใหญ่จังฮะ
อันนี้คือไก่แก่
อุ้ยแต่แล้วไม่ได้ขโมยซื้อมาครับ
ไก่อะไรเชฟ
ไก่แก่ครับ
ไก่แก่
ครับผม
ไก่เชฟเชฟถ้าเชฟมีไก่แก่แล้วแถวบ้านเชฟมีแม่ปลาช่อนด้วย
เออชอบชอบชอบ
เฮ้ยหัวเราะหัวเราะเชฟชอบเชฟหัวเราะ
เชฟชอบ
เชฟบอกว่าปลาช่อนมาต้มยำแล้วเพราะว่าเราจับมาทั้งแม่ทั้งลูก
อ๋อเหรอ
โอ
ไก่แก่เป็นแม่ไง
้ ครับ
อ๋อ
ไก่แก่แม่ปลาช่อน
อ๋อ เออ
คิดได้ยังไงวะโอ้ย
อันนี้
จะลากเข้าจนได้อะจะลาก
อันนี้ไม่ต้องเล่นอันนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้นะเชฟนะ
คือเขา
ครับ
ใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องเล่นเนี่ย
เขาเล่นกันแค่ครึ่งมุกจบไปแล้ว
ใช่ไม่ไม่ไม่น่าเล่นเชื่อหนู
ไม่น่าเล่นใช่ป่ะเชฟ
ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่น
น่าป่ะเชฟ น่าหรือไม่น่าเล่น
หน้าครับหน้า
เล่นได้โอ้
น่าน่าเล่นได้
น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟเชฟ
ลังเล
เชฟเชฟตอบว่าหน้าเนี่ยคือหน้าเล่นหรือหน้าโดนหน้าโดน
อ้าวเรา ไม่ใช่เชฟเชฟเมื่อกี้ทั้งหมดที่คุณดูอ่ะมันยังดูไม่หมด
อ้าว
อ๋อ
ท่านเห็นไม่หมดจริง เพราะมันมีการซ่อนความลับไว้
อ่ะ
สุดท้ายตอนที่ตัก โจ๊กอันเนี้ยใส่เข้ามาในชามเรียบร้อยแล้ว
ครับ
รู้ไหมอีกอย่างที่สุดๆเลยต้องใส่เข้าไปคือ
กุ้ยช่ายขาวครับ
กุ้ยช่ายขาว กุ้ยช่ายขาวซอยเล็กๆซอยสดๆเดี๋ยวนั้น
ครับผม
ไม่ใช่ซอยทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าซอยสดๆเดี๋ยวนั้นกลิ่นกุ้ยช่ายขาวที่มันแตกตัวมันนะครับสารระเหยที่อยู่ในกุ้ยช่ายยังอยู่
มันก็จะ
แล้วก็โรยถูกไหมที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันความจริงมันอยู่ข้างในแล้วแต่จริงๆนั่นคือเคล็ดลับสุดๆของเขา
ครับผม
ครับ
ที่ทำให้อาหารแต่ละชนิดอาหารแต่ละที่มีเคล็ดลับและมีความงดงามที่แตกต่างกัน
ครับ
ไก่ที่ท่านทำเนี่ยถ้าท่านจะทำอย่างเขาได้ท่านก็ตุ๋น แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแบบเขา
เป็นไก่แก่
แต่บอกซะก่อนนะท่านผู้ชมน่าทำมากเพราะว่าน้ำซุปที่ตุ๋นมาแล้วที่ทำมาแล้ว แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเก็บไว้ใช้ได้นะเชฟ
ทำอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ครับผมได้
ได้
ทำ
ครับ
เก็บไว้ในตู้เย็นได้ใช่ไหมเชฟ
กับข้าว
ได้ครับ
ได้กี่วันเชฟ
ได้เป็นเป็นเดือนนะครับถ้า
เป็นเดือนเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปกังวลเวลาท่านทำแล้วอุ้ยจะอะไรท่านทำแล้วเก็บไว้ใช้ได้เก็บไว้ใช้ทำเป็นน้ำซุปอย่างอื่นก็ยังได้ด้วยซ้ำได้ไหมเชฟ
ทำข้าวต้มข้าวต้มได้
ได้ครับ
ก็นี่ก็ข้าวต้มอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่
อันนี้ไม่มีข้าวนะ
ไม่ไม่ไม่ทำ
อ๋ออ๋อ
ระหว่างระหว่างนี้
หมายถึงต้มต้มแกงอื่น
ระหว่างนี้อยากจะเปิดให้ดูเดี๋ยวตักให้ดูฮะ
นี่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 เดี๋ยว มาดูดูดูนี่เชฟดูนะเชฟเชฟ
เชฟเชฟดูด้วย
อ่ะ
เชฟ
กันเชฟ
ตันตะละ
มาดูด้วย
เชฟเคยเชฟ
ลันแตนแตน
นี่
ร้อนว่ะ
แตนแตน
อ้าว
นั่นเนี่ยผ้าอยู่ตรงนั้นไง
ไม่เป็นไรครับผม
นี่
โอ้
นี
นี่ท่านผู้ช่มนี่นี่นี่ท่านผู้ชม
ดูเนื้อหน่อยดูเนื้อ
นี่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 กินกันอย่างนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
อ๋อขออนุญาตขออนุญาตมานี่เลย โอ้ยยา
อุ้ย
เฮ้ยนี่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 
มีแต่โอ้โหมีแต่ไก่อะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวละอันนี้คืออะไร
ไก่กับปูนะฮะให้ท่าน
เดี๋ยวผม
พี่วัดชอบ
ประธาน
เอ่อ
แฮมครับ
อันนี้พี่วัดชอบอ่ะ
ขอเขียงหน่อยครับขอเขียงเขียง
เคียง
ทำไมฮะ
ส่งเขียงให้ผมหน่อยครับส่ง
จะอ๋อ
นี่เขียงอยู่นี่ฮะเขียงอยู่นี่เขียงอยู่นี่ฮะ
ผมจะผมอ๋อเขียงอยู่เอาอยู่อยู่อยู่ผมจะให้เชฟซอยนี่
ซอยนี้
เอาถ้วยมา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 เอา
แล้วใส่ให้เราอ๋อ
เชิญฮะ
ถ้วยมาครับ
ไหนช่วยช่วยช่วยครับช่วยช่วยช่วยครับนี่ครับอุ้ยผมเกือบตก
นั่นแหละครับ โทษครับ
เชฟครับนี่ให้ต้องเชฟเชฟต้องเชฟเชฟเชฟซอยเป็นหรือเปล่าครับ
ครับ
เป็นเป็นนะครับ
เป็นครับเป็น
อ๋อ
เขาเป็นคนทำครับคุณอาเอาถ้วยมีครับเอาถ้วยมีครับ
อ๋อเขาเป็นคนทำเหรอครับโอเคเอาถ้วยมาถ้วยมาถ้วยถ้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้ของพี่วัดไง
ครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
อ่า อ่า
ดูนะฮะ
อ่า
ขอบพระคุณครับ
ครับ
อ่าใส่นิดหน่อยนะเฮียนะใส่นิดนึง
เชฟครับนี่มันนี่มันกุ้ยช่ายหรือหญ้าครับเชฟ
กุ้ยช่ายเขียว
กุ้ยช่ายอ๋อกุ้ยช่ายนะครับกุ้ยช่ายครับ
ของจริงนะเชฟนะ
กุ้ยช่ายเพราะ
ครับ
ไม่ใช่
นี่นี่นี่ท่านผู้ชม นี่ครับที่จะมันจะมีความเท่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟนี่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 มันต้องสดๆอย่างนี้ท่านผู้ชมแล้วกลิ่นมันออกเลยกลิ่นมันกำลังแตกตัวกระจายใช่ไหมเชฟ
อืมอืม
ครับผม
อืม
นี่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 ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
แฮมไม่ได้ใส่แล้ว อ๋อยังเชฟใส่ยังไงเยอะไหมฮะ
ไหนเชฟเชฟเชฟจับใส่เลยได้ป่ะของผมเนี่ย
เอาเอาพอประมาณที่เชฟเสิร์ฟ
ของผมไม่รู้ว่าที่เชฟใส่อ่ะที่เชฟเสิร์ฟ
อืม
เชฟแกเรียบร้อยแกขอไปล้างก่อนได้ไหมครับอ๋อไม่ต้องนะครับครับ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องเชฟพวกผมไม่ถือครับ
ถ้าโดนความร้อนแล้วมันจะหอมครับอันเนี้ย
อ๋อนี่นี่นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม
โหนั่นถ้วยใครทำไมปูเยอะเยอะ
เห็นไหม เออทำไมทำไมช่วยน้ำปูเยอะอย่างเงี้ย
อืม
นั่นน่ะสิฮะสงสัยมันแอบอยู่เพิ่งขึ้นมา
เหรอครับนี่
อ่าโอเคฮะ
แล้ววิธีการนี่ทางนี้นะเชฟนะ
อ่าตั้งไว้ตรงนี้
ครับผม
เชฟอยู่กับผมเลยไม่ต้องไปไหนเลยโอเค
อ่าอยู่ตรงนี้
แล้วเราต้องใส่ชิคโชว์ใส่อะไรไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ใส่ก็ได้นอกจากคนที่
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ทานรสจัดนะครับ
หนูหนูชอบรสจัดใส่อะไรฮะ
อ๋อ
อ่า
รสจัดรสจัดคุณไปใส่นั่นเลยพริกเลยครับใส่พริกเลยครับ
ไม่ใช่เลย
อย่าเพิ่งใส่ไหมลองดูก่อน
เดี๋ยวลองลองรส
เขาลองเขาซะก่อนได้ไหมครับ
ปกติเขาก่อน
เออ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 อ่ะชิมแล้วชิมแล้ว
อ่าครับนั่นแหละครับนี่ฮะท่านผู้ชม ดูนะครับดูปู
โอ้โหรสแรกมาเลยอะ
ดูปูอ่ะพูดไปเลยนะครับ
รสปูร้อนร้อน
โอ้
ร้อนไม่เป็นรสเป็นอาการ
คือผมไม่อยากจะให้คุณเห็นว่ากุ้ยช่ายขาวเนี่ยเวลาที่โดนความร้อนเนี่ยแล้วมันเป็นอย่างที่เชฟเขาบอกจริงๆ
ครับ
เออจริงครับอ่ะจริงครับอ่ะ
ลองดู
มันหอมเห็นไหมเล่า
อืม ได้ความรู้สึกอาหารบำรุงร่างกายจริงๆนะ
อืม
ทรงคุณค่า
อือหือ
เชฟอร่อยจริง
เจ๋งอะ
ขอชิโจสักนิดได้ไหมฮะ
ๆได้ได้
อันนี้รู้รู้รสแล้วว่ามันมันแบบ
จิ๊กจิ๊กโชว์อยู่ทางนู้นครับ
ไม่ไม่ทางนี้ฮะทางนี้
เอาทางนี่เหรอ ไม่จิ๊กโชว์เชฟ
อันนี้ไม่ใช่ครับเป็นซีอิ๊วขาวอันนี้น้ำมันงา
ไม่ใช่ เออ แล้วใส่ซีอิ๊วขาวใส่วัดได้ไหมครับเชฟ
เอาซีอิ๊วขาวก็ได้ครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ
ขอซีอิ๊วขาวนิดนึงฮะ นิดเดียวนะครับคุณอา
ครับได้ครับนี่ครับ
โอ้ยน้อยไปฮะอันนั้นน้อยไปนิดนึงครับ
อ้าวอ้าวเลยครับ
อร่อยเนาะ
อ่า นั่นแหละครับอ่าขอบคุณครับ
รสชาติกลมกล่อม
คือคือคือมุม
อร่อยจริงๆท่านผู้ชม
ออก
มุมหนึ่งเพิ่ม
ออกจีนจีนนัว
เพิ่มอันนึงก่อนคือเราลืมเรื่องโจ๊กที่เนื้อสัมผัสเป็นแบบข้าวก่อนเลยนะฮะ
<laughs> แล้ว
ลืมไปได้เลย
ลืมไม่ได้ก่อนเลยนะครับ
ลืมไปเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็อันนี้ไม่ได้เป็นแบบ อกไก่แบบเป็นชิ้นเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนเหมือนกินไอ้เนี่ยธัญพืชอะครับแล้วมันนวลๆอยู่ในปากทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วมันก็นุ่มคำสุดท้ายมันก็จะละมุนไปด้วย
อร่อยจริง
ชิ้นของกันเชียงปูที่มันจะถูกกัดอยู่ในปาก แต่ตอนนี้
เชฟ
ผมว่ารสไอ้
เชฟผมถามจริงนะว่าเวลาเสิร์ฟนี้เนี่ยตอนทะตอนนี้เราเราจำเป็นต้องใส่น้ำมันงาอีกไหมหรือไม่ต้องแล้ว
กลิ่นไอ้เนี่ย
ไม่ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าเขาใส่ในนั้นหอมเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนอยากจะใส่พริกไทยอีกสักนิดนึงใส่
ได้ครับ
ซีอิ๊วขาวอีกสักหน่อยหนึ่งได้ไม่เป็นไร
ได้ได้ครับเพราะว่าอยู่บนโต๊ะมีครับ
อยู่บนโต๊ะมีอยู่แล้ว
ครับผม
ถ้าบนโต๊ะไม่มีขอเชฟอาจมีโกรธนะครับอาจมีอาจมีน้ำโหนิดหน่อย
ครับ
จริงๆไม่ต้องปรุงหรอกเอาจริงๆนะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริง
อร่อยแต่เนี่ยผมกินไปแล้วบ้างผมลองใส่น้ำมันงาเพิ่ม
เออ
อ่ะ
ก็แปลกไปอีกแบบนึงก็อร่อยดู healthy อ่ะภาษาชาวบ้าน
ท่านผู้ชมใช่ท่านผู้ชมเชื่อผมเอาไปทำเมนูนี้แต่ถ้าเกิดทำไม่ไหวขี้เกียจทำท่านเข้าไป
ใช่ใช่
พรมินา
ที่ภัตตาคาร
หลิวเชียงฟง
หลิวเชียงฟงสาขา
อยู่ที่
THE PromenadeRamintra
เดอะพมนา
ที่รามรามินทรานั่นเองคือชั้นสองทางเข้าศูนย์การค้าเลยนะฮะแฟชั่นไอแลนด์นะตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ไปบอกเขาว่าจะกินกู่โจ้กนะฮะแต่ว่าอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่รังสิต
ยังไม่รู้อยู่ตรง
เชฟยัง
แต่ไม่รู้
ไหนแน่
จำไม่ได้เชฟยังจำไม่ได้
อยู่ตรงไหนยังไม่รู้
ก็ลองไปหาเอา
เชฟยังจำไม่ได้
เชฟเชฟกำลังแกกำลังคิดอยู่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับ
เชฟเชฟเจอยังครับ
เดี๋ยวมาบอกเที่ยวหน้า
ยัง
เป็น
แล้วกันนะ
ยังไม่เจอ เออเจอเที่ยวหน้า
<laughs> จำจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้ครับเมื่อเช้ามีเตียมีมีแล้ว
ตีกันปักซอย
ไม่ใช่ครับเมียตีครับเมียตีตั้งแต่เช้า
เมียตี เมียบอกเมียบอกอ๋อกูโจ๊กเข้าทัดออกมา
ตีเข้านี่เข้าสันเออเข้าสันตรงนี้
ลืมเลยว่าเรา
จะกินเมียจะกิน
เข้าสันลืม
กินตรงไหน
กู่โจ้กไม่ยอมทำให้
ลืมเลย แต่อร่อยจริงๆ
อร่อยอะไร
เด็ดมากๆ
ครับผม
ครับ
อร่อยอร่อย
ลองทำนะท่านผู้ชมถ้าไม่ทำก็ไปทานเขานั่นแหละนะครับวันนี้ขอขอบคุณเชฟทวีสินขอบคุณภัตตาคารหลิวเชียงฟงขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดพวกผมรอดตัวแล้วครับไม่ต้องห่วงมีโจอร่อยไม่อร่อยหมดไปแล้วครึ่งหนึ่งฮะ
ครับผม อร่อยสบาย เดี๋ยวผมจะทำ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้ของเราจะพาไปที่พุทธมณฑลสายสองชื่อแฮวซีฟู้ดปูดองหัวปลาหม้อไฟไม่ใหญ่ไม่สดไม่เสิร์ฟ
ใหญ่หรือไม่ใหญ่ถามใจเธอดูฮะ
นี่ท่านผู้ชมดู cashew nut raisin ครับ ได้อารมณ์ได้ใจจริงๆครับ
หอมหวานคลาสสิก
นุ่มลิ้น
อืม
ละมุน
ทุกอย่างมันละเอียดอ่อนหมด
ละเอียดอ่อน
กลิ่นของการอบควันเทียน
อืม
ยังคงคลุ้งอยู่เลยนะมันนุ่มนวลมากนะ
อยากถามเป็นความรู้เพิ่มเติมถ้าสมมติดอกเกลือที่บ้านไม่มีใช้เป็นดอกดาวเรืองแทนได้
นั่นไงผมว่าแล้วมาทางด้านท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง